ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้วังบนนะครับ วันนี้มาเจอกันแบบงานเร่งด่วนกันเลยทีเดียวครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ คันนี้เรานัดคุณลูกค้าส่งในวันที่ 28 นะครับ คุณลูกค้าไปดูฤกษ์มาได้พรุ่งนี้วันที่ 27 ออกเดินทางจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรา 8 โมงเช้า 9 นาทีนะครับ เราก็ได้ติดต่อนะครับผู้ใหญ่พร้อมนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ผู้ใหญ่บอกว่าจะพรุ่งนี้จะมาแต่เช้านะครับ ก็จะจัดส่งกันไปยังอำเภอบัวใหญ่ จังหวัด นครศรี เอ้ยไม่ใช่ นครราชสีมาแต่ผมจะไปนครศรีธรรมราชเลยนะครับ เราจะไปโคราชกันนะครับ ตัวนี้ รถรุ่นใหม่ๆกับราคาเบาๆตัวนี้จบกันไปในราคา 1,330,000 บาท 1,330,000 บาทครับ ได้ SK 135 YY07 ไปนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานมาเพียง 5,500 นะครับคันนี้มาสวยภายในนี่ผมยังไม่ได้ขัดนะครับ พอดีออกมาจากห้องสีเสร็จแล้วก็ทีมช่างเช็คระบบเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ขัดอย่างเดียว แล้วก็ เบิกกุญแจใหม่มาใส่นะครับกุญแจสตาร์ทนะ ดอกกุญแจนะครับแล้วก็จะเบิกตัวนี้มาใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะขัดทำความสะอาดนะครับ อันนี้มารีวิวก่อนเพราะนี่มันก็เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะครับ หรือว่า 4 โมงเย็นนะครับ ผมก็จะมารีวิวก่อนนะครับ ถาดวางรองเท้ามีให้นะครับตะแกรงไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งกระจกมองข้างซ้ายขวามีมาให้ นะครับ และที่แน่ๆตัวนี้เป็นใบแท็ก 70 เซน แท็ก 70 เซนนี่คือเป็นแท็กใหญ่นะครับ เป็นแท็ก 70 เซน รถสวยครับนี่ แล้วก็ เราก็เจาะแผงข้างให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่แบตเตอรี่นี่ แบตเตอรี่แห้งนะครับ แท้จากญี่ปุ่นมาเลยทีเดียวตัวนี้แบตเตอรี่แห้งมานะครับ พวกไส้กรองต่างๆ นี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ รวมถึงระบบกล้องมองหลังนี่เราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพนะครับ สว่างไสวนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ฝั่งทางด้านปั๊มไฮดรอลิกก็เจาะแผงให้นี่ดูปั๊มสวยเด้ นี่ สวยๆครับ สวยจริงๆ นะครับ ก็ ผมลืมเลยไหมโทรศัพท์มาผมไปแล้ว นะครับ ก็ปั๊มเดิมๆนะครับ แล้วก็มาดู control ตัวนี้ไม่มีระบบลายหัวเจาะนะครับ ตัวนี้มาเดิมๆเลยรถสวยครับนี่ เห็นไหมครับ สวยกิ๊บนี่ ระบบต่างๆนะครับ มีตัวปรับ control ให้นี่ ใช้ได้ครับทุกระบบกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เราก็เสริม นะครับ เหล็กนะครับ เสริมหน้าอาร์มให้แล้วก็เฟรมก็เสริมให้นะครับ ระบบของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินสวิงน้ำมัน ไฮดรอลิกนี้ตรวจเช็คแล้วตัวนี้น้ำมันไฮดรอลิกมายังใสแจ๋วอยู่เลยนะครับ เราก็ทำการล้างถังโดยที่การ ปั่นน้ำมันออกเก่าออกมานะครับ แล้วก็ล้างถังทำความสะอาดให้ แล้วก็เปลี่ยนระบบไส้กรองให้นะครับ แล้วก็บูชสลักต่างๆ พวกนี้ทำใหม่หมดเลยนี่นะวันนี้เราก็จะรวดเร็วทันใจกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝ่ายเก็บความเรียบร้อยเขาก็รอเราอยู่ ก็มีอะไรอีกล่ะก็มีอะไรนะครับสีสันทำให้ไม่หมดนะครับก็เหมือนกันกับที่เรารีวิวทุกๆครั้งนะครับแต่ก็รีวิวให้คุณลูกค้าดูหน่อยเพราะว่าตัวนี้คุณลูกค้าไม่มารับรถเองนะครับคุณลูกค้าไม่มาตรวจนะครับก็ให้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรา นะครับเป็นธุระ จัดการให้นะครับคุณลูกค้าจะรอรับที่บ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจนะครับกับบริษัทเล็กๆของเรานะครับอ้าวระบบภายในมาครับมาผมจะมาดูระบบภายในก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูระบบ นี่ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ครับ กดขึ้นมาครับสตาร์ทครับ นี่นะครับโหมดต่างๆนะครับก็เหมือนกันกับ SK 140รุ่น11นั่นแหละนะครับนี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับโหมด นี่ นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น auto นะครับ เห็นไหมครับ auto ก็ทำงานแล้วก็ตัวนี้ต่อกระต่ายสำหรับตัวเดินนะครับ แล้วตัวนี้ก็เข้าตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับนี่ เขาจะมีให้เราบอกนะครับว่าจะตรวจเช็คแบบไหนถ้าเราไม่เข้าไปก็ มันจะมีหัวข้อครับข้อมูลการบำรุงรักษาที่จะเข้าไปดูก็มันจะมีเห็นไหมครับกลับขึ้นลงไปต่อนะครับกดไปต่อคือตัวนี้ นะครับนี่ไปต่อ นี่เห็นไหมครับเขาจะเซตมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่ พอเรามาเรากลับเห็นไหมข้อมูลลูกศรกลับนะครับก็เป็นตัวนี้ ก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรนะครับฝั่งด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟบูมตัวนี้เป็นระบบเคนนะจ๊ะถ้ากดลงไปเนี่ยตัวรถจะเป็นระบบเคน นะครับท่านก็ต้องกดกลับนะครับนี่ แล้วตัวนี้ไฟเลนไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนะครับ วิทยุปุ่มล้างท่อไอเสีย นะครับแอร์ก็เหมือนกับแอร์บ้านเราครับ นะครับช่องแอร์นะครับต่างๆฟิวอยู่นี่เด้อ ฟิวนะครับเปิดดูนะครับ กุญแจเดี๋ยวเราปั๊มให้นะครับอีก2ดอกเบาะนะครับเราก็หุ้มให้ใหม่นี่สวยสดงดงามหุ้มหนังให้เลยก็เหลือแต่ขัดทำความสะอาดครับนะครับขัดทำความสะอาดแล้วก็พรุ่งนี้9โมงได้9โมงท่าน8โมง8โมง9นาทีทำการจัดส่งให้นะครับ มา เอาต่อเลย นะครับเดี๋ยวนี้อยู่ในโหมด auto นะครับผม ยกครับ นี่ arm ครับ นี่ สวิงครับ มุกี้ครับ ครับลุยเลย ประกาศไม่เสียเวลาครับ ตัวนี้เป็น SK 135นะครับตัวนี้ YY 07นะครับถ้าบ้านเราก็จะเป็นรุ่น11 DD นี่เองนะครับแต่ญี่ปุ่นใช้ก่อนเรา1รุ่นนะครับเขาจะติถ้าเป็น200เขาจะเป็นขีด9พี่ นี่แต่บ้านเราก็จะเป็นขีด11หรือเปล่านะครับแต่ของญี่ปุ่นจะเป็นตูดกลม ของบ้านเราจะเป็นตูดยาวนะครับสำหรับท่านใดที่หารถตูดยาวไม่ต้องหาเด้อนะครับที่ญี่ปุ่น SK 140ตูดยาวไม่มี นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดญี่ปุ่นเขาประกอบ100 SK 130อยู่นะครับ มาช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็หลังๆก็ไม่ได้ทำเลยนะครับ นี่ดูครับ โอ้เร็วดีนะครับเนี่ย วันนี้ลองรถหลายเจ้านะครับหลายคันสิไม่ใช่หลายเจ้าเราก็ทยอยจัดส่งกันนะครับก็สำหรับคันนี้จัดส่งในวันที่27นะครับ27 เดือน 12นะครับปี 2563 นะครับเวลา 8:09 น.ครับเดินทางออกจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจนะครับวันนี้จะเดินทางไปยัง อำเภอคงนะครับทีแรกว่าจะไปลงที่บัวใหญ่นะครับเฮียว่าไปลงที่บ้านเลย นะครับ ระบบสวิงนะครับนี่ผมเปิดประตูนะครับนี่ยังเสียงเงียบเลยนี่ นะครับ นี่เราเปิดประตูนะครับนี่ เสียงเงียบครับเดี๋ยวผมจะปิดประตูนะครับเรามาฟังว่าอุปกรณ์ภายในเก๋งของเขาจะเงียบแค่ไหนพวกยางกระดูกงูนี่ผมเช็คให้เรียบร้อยหน้าหนาเห็นไหม นี่ นะครับ เงียบกริบครับเนี่ย นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% ครับขอฝากไว้ด้วยบริษัทบางนา มอเตอร์หรือบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับเลือกแบบไหนก็ได้ครับบางนาแทรคเตอร์บางนามอเตอร์ได้เลยครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเรานำเข้ารถญี่ปุ่นแท้ๆจากญี่ปุ่นเฮ้ยรถนำเข้าแท้ๆรถขุดมือสองนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นถึงแล้ว นะครับโอ้ทำไมวันนี้พูดหลงๆลืมๆ นะครับตัวนี้ 1,330,000 บาท จัดส่งฟรีครับ เก็บให้ใหม่แบบเสร็จสับแบบนี้ รับประกันสินค้า1 เดือนเต็มครับ ก็ฝากไว้ด้วยเด้อครับใครที่หารถขุดแท้ๆนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ 100% ครับบริษัทเราไม่นำเข้าจากประเทศอื่นนะทำรถญี่ปุ่นอย่างเดียวครับเพราะว่าเรามีหุ้นส่วนกับญี่ปุ่น นะครับก็ เป็นสเปคมาตรฐานครับตรวจเช็ครถก็ตามสภาพที่ ได้รับมาตรฐานเนาะจากญี่ปุ่นนะครับ ไว้ใจได้เลยการเช็ครถครับไม่มีหมกเม็ด ไม่มีย้อมแมวนะครับมีแต่พ่นสีให้ใหม่ <laughs> เอาพอในเท่านี้ครับเดี๋ยวคุณลูกค้าเขาจะ ดูคลิปยาวไปนะครับ ตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ SK 135 YY07 ไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,100 หน่อยๆนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,330,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ขายไปแล้วนะพี่อย่าโทรมาถามเลยว่าคันนี้ยังอยู่ไหมอันนี้ผมขายไปแล้วแต่ก็ยังมีอยู่หลายคันครับที่จอดอยู่นู่น นะครับยังมีอยู่หลายคันนะครับก็กิ้งกลางสอบถามมาได้นะครับแล้วก็จะ ปีใหม่ก็จะได้พบอีกหนึ่งโปรนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเริ่มบริษัทบางนาแทรคเตอร์เราเปิดทำการวันที่ 6 มกราคม 2568 นะครับเดี๋ยวเริ่มปีใหม่เราจะมีโปรแบบเย้ายวนเย้ายวนให้ FC ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะทำธุรกิจรับเหมาถมดินขุดสระ นะครับ อยากได้แมคโครไปใช้งานนะครับพบกับโปรที่สวยงาม แบบเย้ายวนใจเลยนะครับสำหรับประจำปี 2568 โปรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบสำหรับวันนี้ ก็ผมกับการแนะนำ SK 135 YY07 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,330,000 บาท ใหม่หมดแบบนี้เหมือนรถใหม่เก็บหมด สวัสดีครับ